สวัสดีค่ะ วันนี้มาเป็นนางป้ายนะคะ ให้กับโรงเรียนหนึ่งวันนะคะ มาช่วยโรงเรียนหนึ่งวันเราไปดูนะคะ ว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างเขาจะมีฟ้อน แต่ละคณะแล้วก็ต้องมีนางป้ายเนาะไปดูกันนะ
ที่มอบนะครับทุกท่านครับ
อยู่นิ่งๆหน่อยค่ะ
เป็นผู้ต่อไป เรียนเชิญ
ค่ะ ก็คือที่เห็นกันพากันเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กกันเนี่ยก็คือ จะไปตั้งขบวนกันที่ สนามของโรงเรียนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะฟ้อนกันที่เนี่ยหนึ่งครั้ง แล้วก็จะไปฟ้อนกันที่วัดกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ที่โรงเรียนก็จะไม่ได้ถ่ายฟ้อนมากมายนะ เดี๋ยวจะถ่ายพอเป็นแบบกรุ้มกริ่มกรุบกริบเล็กๆน้อยๆเพราะน่ารัก แล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายที่วัดอีกทีหนึ่งแบบเต็มรูปแบบนะคะ รอกันแป๊บนึงนะคะ
นะคะกำลังลงสนามนะคะ
ครับจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ผู้ใจดีนะครับผู้มีจิตศรัทธาได้มาร่วมบริจาคในงานบุญประเพณีบุญบั้งไฟ ของชาวโพใหญ่เรานะครับที่โรงเรียนบ้านโพใหญ่นะครับก็คือสอบต.สมจิตทองไพรนะครับบริจาค เงินจำนวน 1,000 บาทนะครับมาร่วมสืบสานประเพ
ต้นทัพไทยนะคะในกระบวนของโรงเรียนบ้านโพใหญ่ นะคะส่วน นะคะเป็นขบวนของ โพใหญ่หมู่หนึ่งสามัคคีนะคะก็จะมีนางรำนะคะวันนี้เป็นร้อยกว่าขึ้นนะคะ109 คนนะคะ เป็นกระบวนการฟ้อนรำนะคะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นมานะคะ ที่3นะคะ และก็กลุ่มอนุรักษ์ผ้าไหมนะคะนางเราสวยงามนะคะท่านอาจารย์สวรักษ์สลักศิลป์คนสวยมากนะคะในวันนี้นะคะ
ท่านทางคณะกรรมการนะครับทางท่านผู้มีเกียรติได้ที่มา ร่วมชม ร่วมเชียร์ ขบวนฟ้อนขบวนเซิ้งของเรานะครับ ในปีนี้ในปีนี้นะครับก็คง ได้รับความสุข
ทางโรงเรียน บ้านโพธิ์ใหญ่ นะครับเป็นผู้แสดงคณะแรกนะครับเป็นผู้แสดงคณะแรกนะครับ ขออนุญาตนะครับคณะกรรมการ ตัดสิน กับคณะกรรมการตัดสินนะครับที่
หลานสิเว้าติดต่อนิทาน แต่โบราณเขาได้กล่าวไว้ พอจังได้ทำต่อกันมา ถึงเวลาสังขารปีใหม่ พระไทยต้องเกิดยินดีพี่ไปอีกพี่ ถึงความดีทับไปอย่าขาด อย่าประมาทขาดบุญบั้งไฟ เกิดจะไร ก็เข็นอุบาท ตากบาทแรงมันมี สำรวยสวยยิ่ง มีทุกสิ่งการป้อนการรำ หลานสินำถวายเจ้าของ
ครับนี่ก็คือการไล่ล่ำนะครับของ คณะโรงเรียนบ้านโพธิ์ใหญ่เฮา นะครับโดยการสนับสนุนในการฝึกซ้อมนะครับของท่านอาจารย์สายันตันตะไพร นะครับโดยการสนับสนุนของท่านผอ.โรงเรียนบ้านโพธิ์ใหญ่เฮานะครับครับเดี๋ยวเราเจอกันนะครับท่านอาจารย์โรงเรียนนะครับทุกท่านนะครับ ทุกท่านนะครับประเพณีเฮานะครับด้วยดีเสมอมาแล้วก็บ่ลืมนะครับท่านอาจารย์สายันตันตะไพรนะครับ เป็นผู้ฝึกสอนลูกศิษย์ลูกหามาร่ายรำให้ลูกให้พี่น้องเฮาได้รับชมกันทุกรุ่นทุกสมัย ลืมบ่ได้อาจารย์สายัณห์ห้ามตายเพิ่นว่านะครับ อาจารย์สายัณห์ห้ามตาย แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพธิ์ใหญ่ ท่าน คุณครู ท่านคุณครูปราโรจน์ แสงตุลานะครับ ให้การสนับสนุนนะครับ ประเพณีบุญบั้งไฟบ้านเฮานะครับ ในปีนี้นะครับ ในการนำของท่านผู้ใหญ่ชลวัน ผู้กัน ท่าน สรก. คำดา วังเอก ให้การสนับสนุนท่าน
จะเท่านางไทย หนุ่มไทยนางลาล้นชาย
นี่นะครับ
หมู่หนึ่งสามัคคีนะคะควบคุมโดยท่านกำนันสุภโชคสิริแผง ผู้ฝึกสอนนางสาวธิดานุชบุตรโทสวัสดิ์กำนันนางเฉลิมเกียรติตารักศิลป์บ้านศิริและนางชัยศรี
ปีกอยู่ใน พี่น้อง โมเดลเฮานะครับแต่การนำของท่านสารวัตรกำนันท่านธิดานุชบุโต นะครับ ฝึกสอน
ดูกันจบแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
นี่คือการแสดงของพี่น้องทางโมเดลเฮา